มันเป็นถุง
ฮะ
พอแตนเห็นเหรอ
แตนเห็นเหรอแม่ไข่ทำไหมอ่ะ
แตนเห็นตอนไหนอ่ะ
ตาแม่หาไม่ได้ทำ
เออ
แล้วใครเป็นคนทำหนูแตั
พูดด งๆ
อะไรทำ
น
คนนั้นทำเหรอ
พ่อน้อยทำ แล้วต้องทำยังไงอ่ะ พ่อน้อยทำตรงไหนบอกพ่อน้อยมา
ทำไมทำอยู่
ตรงที่ แล้วทำไมถึงไม่รักพ่อน้อยอ่ะ บอกพ่อน้อยมาเร็ว นี่หนูแตนกินอะไร บอกเร็ว
หนูแตนกินอะไร
แล้วแม่ไปไหน
เค็ม
เข้ม
จากเก้วจากจางแล้ววันนี้
มาร์คแล้วแม่ไปไหน บอกพ่อน้อยมา
ไม่ได้ดูหนูนะ มันสีอะไร
ไม่รู้ดินสีอะไร
สีอะไรก็สีขาวเลย
บอกพ่อน้อยมาเร็ว
น้ำตาล
แม่น้ำไปไหน
น้ำไปหาเบี้ยใช่ไหม น้ำทำงานใช่ไหม
หาเบี้ยกับใคร แม่น้ำไปหาผู้บ่าวใช่ไหม
ถามไม่นะ มันจะด่า
เออถูกต้องน้ำไปตลาดไปซื้อของใช่ไหม
อ๋อ นึกว่า แล้วหนูแตนมาทำอะไรที่บ้านพ่อน้อย
ไม่จะพูด
เออเห็นไหมเห็นร้อยเกียงวาแล้ว
<laughs> ถ้าพูดถึงแตนนี่ไม่ให้พูด
แม่น้ำไปซื้อของมาขายซื้อปลามาย่างใช่ไหม
แม่นะทุกปลามันยาก
ปลาอะไรปลาคอนโดเหรอ
เปล่า
ปลาอะไรบอกมา
ปลาตัวใหญ่ปลานิลปลาอะไรปลาตัวใหญ่
บอกเพื่อนๆมากินหน่อยดิ
ปลานิลผิด
บอกเพื่อนๆมากินหน่อยดิ กินปลานิลย่างทำยังไง
บอกเร็วมาซื้อของหนูด้วยนะมาซื้อของแม่น้ำด้วยนะเร็ว
คือของนานๆด้วยนะ
บอกเพื่อนเร็วบอกเพื่อนมาซื้อของแม่น้ำบอกเพื่อนมาเร็ว
เอา ถ้าใครมาซื้อขอบคุณค่ะเร็วทำไมก่อน
ห้า
ห้ามอะไร
เร็ว
ห้ามแบบพูด
ไม่ได้พูดถ้าใครมาซื้อของแม่น้ำกับของหนูนั้นขอบคุณค่ะเร็วทำไมก่อน
หนูได้ตังค์เยอะไหมคนมาซื้อเยอะไหม อ๋อ
ขอบคุณค่ะพูดด้วยเลย เอาถ้าไม่พูดนะไม่
ขอบคุณสวย
พอแล้วพอแล้ว
ได้ชุด
ๆอ๋อพอแล้วเหรอ
ไม่พอถ้าไม่พูดนั่นไม่ได้ชุดสวยไม่ค่ะมีชุดสวยนะ
พอแล้ว
แล้วทำไมถึงมาอยู่บ้านพ่อน้อยวันนี้
พ่อ
ให้อยู่
แม่น้ำมาอยู่บ้านค่ะ
น้ำไม่อยู่บ้าน
แม่น้ำไปซื้อปลามาให้หนูแตนใช่ไหมให้หนูแตนขายใช่ไหม
ให้แจกิน
หนูขายตัวเท่าไหร่
ให้แจกินเบอร์
แล้วหนูแตนขายไหม
หนูแตนขายไม่แพงค่ะพูดเร็ว
ขายไม่แพง50 บาท ขาย50 บาท
เออ
อันนี้
ทำไมขาย 50 บาท
ไส้กรอกไส้กรอก
ได้ ก็อยากจะได้เปรี้ยวเยอะ
กำลัง
เออเดี๋ยวจะได้เบี้ยเยอะหนู
แสดงถูกล็อก
อะไรอยู่แต่นี่ได้ใหญ่อยู่แล้ว
จะได้ 3 ปีแล้วนี่3 ปี
อะไร3 ปีบอกเพื่อนน้อยมา
ขายพูด
เด็กหญิงปีลาศิลาวงศ์3
อ๋อไม่ขายพูด นี่
ปี
อันนี้อะไรนี่อะไรเนี่ย
โอ้ย
หอยอะไร
เว่าเก่งบ่พี่น้อง
บ
โอ้ย
อกหอยกินเองเหรอ
ขอเต็ม
แกหอยกินเอง
อันนี้ก็กำลังถ่าย
หอยแมงภู่
อันนี้ก็ถ่าย อันนี้ เป็นนางหรือเป็นอะไร
เค็ม
นางสาวบัวไข่เหรอ
เค็ม
เข้ม
เข้ม
แล้วมันไปถูกน้ำอะไรมันถึงเค็ม
เข้มยังล่ะเข้มน้ำทะเลบ่
คนน้ำแข็ง
ใช่เลยพูดเร็วไม่ใช่งึกอย่างเดียว ใช่ค่ะเร็ว
เงึกเงึกจังสี่มันต้องเงึกเงึก
ค่ะเร็ว
อ๋อ น้ำทะเลมันเค็มค่ะ
น้ำเป็นไงมาตั้ง
พูดสวยๆเร็วพูดเพราะ
ไม่
แล้วพี่ไปไหนพี่เต้ยไปไหน
พี่เต้ไปโดนพี่เต้อยู่บ้าน
พี่เต้ยไปหาเพื่อนพี่เต้ยไม่อยู่เขาล็อกบ้านแล้ว
พี่เต้ยอยู่บ้านวันนี้วันอาทิตย์
อะไรกลับบ้านได้ไหม
เขาล็อกบ้านแล้วพี่เต้ยไม่อยู่
เปล่า
พี่เต้ยไปกับแม่น้ำ
ไม่ไป
เปล่า
เขาน้อยรู้แล้วหนูแตนใครอาบน้ำให้หนูแตนสวยจังเลย
พี่แอ
ได้ชุดมาจากไหน
พี่แอนแล้วพี่แอนทาแป้งไหม
หาเองทำได้
หาเอง
หาเองเหรอหาชุดใส่เองนะ
แล้ว ทำได้
แล้วทำไม
คะ
แล้ว
ไม่หาชุดสีฟ้า
ไม่ อะไรพวกเราจะให้อยู่วะ
เห็นบ่อะไรพ่อน้อยจะให้หนู
ก็พ่อน้อยจะให้วันเกิดหนูคือ
พ่อ น้อยโกหกพี่แตนใช่ไหม เออพ่อน้อยโกหกแตนใช่ไหม
พ่อน้อยไม่เคยโกหกหนูแตนมีแต่หนูแตนโกหกพ่อน้อยย่างไส้กรอกพี่น้อง